ความเชื่อเกี่ยวกับการสร้างพระองค์ใหญ่คือการสร้างพระพุทธรูปใหญ่เป็นการสร้างบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่นะครับซึ่งจะส่งผลให้มีชีวิตที่ดีขึ้นทั้งในชาตินี้และชาติหน้าเชื่อว่าผู้สร้างจะได้รับอานิสงส์ตามมาอีกมากมายเช่นได้ทรัพย์สินมีบารมีและได้รับพรอันเป็นมงคลต่างๆซึ่งบางท่านก็มีความเชื่อว่าคิดจะทำการใหญ่หรือทำกิจการใหญ่ๆหรือเรื่องราวใหญ่ๆให้บังเกิดผลสำเร็จจะต้องไปขอพรกับพระองค์ใหญ่ละครับและการสร้างพระองค์ใหญ่ยังถือเป็นการสืบทอดและรักษาพุทธศาสนาให้คงอยู่แจกพิกัดมูขอพรพระองค์ใหญ่อีกหนึ่งหมุดหมายที่สายมูไม่ควรพลาดหลวงพ่อใหญ่วัดสกุลปักษีจังหวัดสุพรรณบุรีพระพุทธรูปหล่อเนื้อทองเหลืองปางปฐมเทศนาองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุวรรณวชิรธรรมท่านพระมหาบุญเชียรอดีตเจ้าวาดท่านก็ปรารภว่าวัดสกุลเนี่ยควรที่จะมีพระพุทธรูปที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือปางปฐมเทศนาคือปางให้ความรู้เพราะว่าพระพุทธองค์แสดงปฐมเทศนาคือการแสดงธรรมครั้งแรกให้กับพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้าซึ่งพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้าได้ฟังแล้วก็สำเร็จได้ดวงตาเห็นธรรมก็เลยสอดคล้องกับวัดที่หลวงพ่อท่านสร้างไว้ว่าวัดเราเนี่ยนอกจากสายปฏิบัติก็มีสายการศึกษาท่านก็เลยตัดสินใจว่าควรจะสร้างก็คือปางปฐมเทศนาเป็นพระที่สร้างปัญญาเสริมปัญญา
โดยเคล็ดในการขอพรพระองค์ใหญ่ควรตั้งจิตอธิษฐานด้วยความเคารพและศรัทธาโดยเน้นขอพรเพียงเรื่องเดียวที่ชัดเจนและควบคู่ไปกับการลงมือทำอย่างจริงจังและรักษาคำมั่นสัญญาที่บนบานไว้หากพรนั้นสำเร็จและเมื่อไปถึงที่ประดิษฐานพระองค์ใหญ่ให้พนมมือสงบจิตใจให้แน่วแน่ตั้งจิตให้ขอพรเพียงเรื่องเดียวเท่านั้นระบุพรที่ต้องการให้ชัดเจนและกล่าวคำขอพรด้วยความเคารพและให้มองไปที่พระพักตร์พระองค์ใหญ่เพื่อสื่อสารกับท่านโดยตรงและตั้งสัจจะวาจาว่าหากบนบานสิ่งใดไว้แล้วให้กล่าวว่าจะมาทำตามสัญญาและสิ่งที่ควรทำหลังจากขอพรก็ให้กลับมาลงมือทำด้วยตัวเองเพราะการขอพรเป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นแต่การลงมือทำอย่างเต็มที่คือหัวใจสำคัญและให้รักษาคำสัญญาว่าหากขอพรสมหวังให้กลับไปที่เดิมเพื่อแก้บนตามสัญญาที่ให้ไว้ครับ
ตอนนี้ก็ยังดำเนินการสร้างอยู่เรื่อยๆนะครับ
สร้างอยู่ดำเนินสร้างไปเรื่อยๆก็คือยังสืบต่อสานต่ออยู่
เรียกว่ารอพลังศรัทธาดีกว่า จากเพื่อนๆพี่น้องสายมู มาต่อมาเติมคนละเล็กคนละน้อยนะครับเขาเรียกว่าจรรโลงพระพุทธศาสนาให้เจริญมั่นคงถาวร
ใช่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 